สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่นี่นะครับเป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่บัวนะครับออกวัดละหารไร่นะครับระยองเบี้ยแก้อุดผงพรายกุมารครับคุกรักชันโลงพิธีในโบสถ์วัดละหารไร่นะครับโดยมี หลวงปู่บัวครับหลวงปู่คำบุหลวงปู่สินเนี่ยร่วมกันปลุกเสกครับพร้อมแผ่นตะกั่วต่อโค้ดจานมือนะครับแล้วก็มีการตอกหมายเลขกำกับทุกเบี้ยเลยจัดสร้างโดยมูลนิธิหลวงปู่ทิมนะครับปี 2554 ครับ เป็นที่ระลึกครบวาระ 200 ปีวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ ราคาก็ไม่สูงมากนะครับหลักร้อยต้นๆนะครับอยู่ที่ประมาณสัก200 กว่าบาทแล้วก็อยู่ในซองของทางวัดออกมาเลยนะครับก็สวยงามมากแล้วก็มีรูปของหลวงปู่ทิมด้วยถือเป็นเบี้ยแก้อีกหนึ่งเบี้ยที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการ เบี้ยแก้นั้นนะครับมีการจัดสร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับพระเกจิอาจารย์หลายท่านเนี่ยก็มีการจัดสร้าง พุทธคุณในการใช้นั้นนะครับก็ตรงชื่อเลยครับใช้แก้กันได้สารพัด และมีความเชื่อกันว่าใช้ป้องกันคุณไสยต่างๆป้องกันพูดผีปีศาจนะครับป้องกันไข้ป่าป้องกันยาพิษยาสั่งได้ ป้องกันพวกเขี้ยวงาต่างๆนะครับป้องกันและแก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ผลชะงักนัก เบี้ยแก้นั้นนะครับถือว่าจัดสร้างได้ยากนะครับ พระเกจิอาจารย์นะครับท่านจะต้องนำปรอทเนี่ยหนัก1 บาทชันลงใต้ดินหอยเบี้ยนับให้ได้ฟัน32ซี่นะครับแผ่นตะกั่ว บางรายก็หาผ้าแดงมาด้วยแล้วจึงนำสิ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับใส่ถาดพร้อมดอกไม้ธูปเทียนมาถวายให้เจ้าของเนี่ยนำไปถักเอาตามใจชอบครับปรอทเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติเป็นของเหลวลื่นไหลการจะนำปรอทเนี่ยมาบรรจุ ในเบี้ยแก้นะครับพระเกจิอาจารย์ผู้สร้างจำต้องมีพระเวทเข้มขลังมากๆครับเพราะต้องใช้พระเวทเนี่ยฆ่าปรอทหรือบังคับให้ปรอทเนี่ยรวมตัวกันอยู่ในเบี้ยบริกรรมพระเวทเรียกปรอทเข้าในตัวเบี้ยได้เองครับ ด้วยความศรัทธานะครับเป็นจำนวนมากเนี่ยผู้หญิงหลายคนนะครับ ต่างนิยมบูชาเบี้ยแก้ครับเพื่อที่จะติดตัวในการแก้มนต์ดำยาสั่งนะครับหรือทำเสน่ห์ให้เสียผู้เสียคนครับจนต้องหาเครื่องรางมาพกติดตัวเพื่อความสบายใจหรือมั่นใจไม่ว่าจะไปตามสถานที่ต่างๆก็ตามนะครับลมเพลมพัดเหมือนที่คนโบราณพูดไว้การปล่อยของต่างๆในวันพระนะครับหลายๆเสียงเนี่ยกล่าวตรงกันว่าเบี้ยแก้ที่บูชามาเพื่อพกติดตัวเนี่ยสำคัญก็อยู่ที่เขาเรียกว่ากรรมวิธีในการปลุกเสกจะต้องมีที่ไปที่มาหรือผ่าน มือของพระเกจิอาจารย์อย่างละเอียดทุกขั้นตอนครับ และอีกประเด็นที่สำคัญก็คือองค์ประกอบต่างๆ จะต้องครบถ้วนเพื่อป้องกันไม่ให้ของเข้าตัวพลิกตำราทำความเข้าใจให้ตรงกันก็คือเบี้ยแก้เนี่ยก็หมายถึงเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งสำหรับแก้คุณไสยอย่างที่ผมบอกแก้มนต์ดำแก้ยาสั่ง ซึ่งทำด้วยเบี้ยจันนะครับ ซึ่งเป็นหอยทะเลชนิดหนึ่ง บรรจุประหลอดเอาไว้ข้างในและปลุกเสกด้วยอาคมครับคำว่าเบี้ยแก้ก็มาจากคำว่าเบี้ยแก้บนครับเนื่องจากใช้เป็นเงินบนบานศาลกล่าวนะครับและเกิดสำเร็จผลตามคาดหมายเนี่ยจึงพ่วงการแก้ไขจากร้ายให้กลายเป็นดีจึงมีอานุภาพทางการแก้สิ่งอาถรรพ์ที่จะให้โทษกับตัวเราครับ แน่นอนว่าหัวใจสำคัญก็คือทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองในการบูชา สมัยก่อนนะครับครูบาอาจารย์เนี่ยจะทำเบี้ยแก้นะครับก็จะนำหอยเบี้ยมาบรรจุประหลอด อย่างที่ผมบอกก็คืออุดด้วยชันโลงนะครับหุ้มด้วยแผ่นตะกั่วหรือผ้าแล้วนำมาถักด้วยเชือกทาลัก หรือยางมะขวิดนะครับผ่านการปลูกเสกกำกับใช้ผูกเอวหรือห้อยคอแก้คุณไสยโดยการแช่น้ำมนต์เพื่อไว้ดื่มหรืออาบก็ได้ครับ เบี้ยแก้นะครับเป็นเครื่องรางอันทรงคุณค่ามาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับโดยทำจากหอยเบี้ยซึ่งบรรจุประหลอดไว้ข้างในนะครับทั้งกันทั้งแก้สิ่งชั่วร้ายเสนียดจังไรคุณไสยคุณคนคุณผียาสั่งยาเบื่อยาเมาพิษสัตว์ต่างๆทั้งหลายครับ วิธีการสร้างเบี้ยแก้นะครับส่วนสำคัญประกอบไปด้วยหอยเบี้ยแก้ประหลอดชันลงใต้ดินตะกั่วน้ำลักสีดำหอยเบี้ยแก้ซึ่งเป็นหอยชนิดหนึ่งที่มีลายเป็นเอกลักษณ์9ลักษณะเฉพาะตัวนะครับ ประหลอดโบราณท่านว่าประหลอดเนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตมีฤทธิ์ในตัวเป็นรองเพียงแค่เหล็กไหลครับเท่านั้นเอง แม้ว่าจะยังไม่ผ่านการทำพิธีก็ตามยังมีฤทธิ์มีอาถรรพ์ในตัวพวกผีกลัวมากครับจำนวนประหลอดเนี่ยที่ใช้กองในเบี้ยแก้จะต้องมีน้ำหนัก1 บาท ส่วนที่เป็นชันโลงใต้ดินนะครับตามธรรมชาติเนี่ยชันโลงมีด้วยกัน2ชนิดคือชันโรงบนต้นไม้และชันโรงใต้ดิน ซึ่งชันโรงใต้ดินเนี่ยเป็นของอาถรรพ์ครับปกติชันโรงใต้ดินเนี่ยอยู่ที่ไหนที่นั่นเนี่ยจะไม่มีเขาเรียกว่าจะไม่เกิดไฟไหม้ ชันโรงใต้ดินเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์ คุณตามธรรมชาติเป็นมหาอุดกันไฟกันคุณไสยได้ครับ ชันลงใต้ดินนะครับใช้ปิดปากหอยไม่ให้ประหลอดเนี่ยหนีตะกั่วโบราณท่านว่าตะกั่วเนี่ยเป็นของกายสิทธิ์ครับดีทางอยู่ยงคงกระพันครูบาอาจารย์ท่านจะนำตะกั่วเนี่ยมาตีเป็นรูปหอย เบี้ยทาบหุ้มไปจนแน่นหนาครับ แล้วทำการจานอักขระเลขยันต์นะครับเพิ่มลงไปเป็นสื่อชักนำพุทธบารมีธรรมบารมีและสังฆบารมี ลงมาสู่ตัวเบี้ยแก้ครับให้เกิดความขลังเพิ่มขึ้นครับน้ำรักสีดำเนี่ยถือเคล็ดความศักดิ์สิทธิ์อีกประการหนึ่งก็คือคำว่ารักมีความหมายที่ดีเป็นที่รัก นะครับที่เมตตาของคนทั่วไปเมื่อนำรักมาเขาเรียกว่าย้อม หุ้มเบี้ยแก้นะครับย่อมเพิ่มอำนาจทางเสน่ห์เมตตานะครับว่ากันว่าเสกเบี้ยจนคานได้ กระนั้นเบี้ยแก้ที่ผ่านการบรรจุประหลอดแล้วเนี่ยแล้วหุ้มด้วยตะกั่วโรงจานครับแล้วถักหุ้มแล้วเนี่ยถือว่า ยังไม่ครบขั้นตอนนะครับ เพราะจะต้องมีการปลุกเสกกำกับเป็นการประชุมธาตุหนุนธาตุเพื่อให้เกิดฤทธิ์เล่ากันว่ามีผู้พบเห็นนะครับหลวงปู่บุญเนี่ย หลวงปู่เพิ่มแห่งวัดกลางบางแก้วนะครับสามารถปลุกเสกเบี้ยจนคานได้ อยู่ไม่น้อยครับประหลอดคางในเบี้ยเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งผู้ที่มีสมาธิมั่นนะครับสามารถสัมผัสได้โดยการนำเบี้ยเนี่ยมาวางกลางฝ่ามือครับทำจิตให้เป็นสมาธิจะพบว่าประหลอดในตัวเบี้ยมีอาการไหวตัวและมีเสียงคางเบาๆการทำสมาธิร่วมกับเบี้ยแก้เนี่ยยังเป็นการรับอิทธิคุณพลังอำนาจจากเบี้ยแก้เข้าสู่ตัวด้วยถ้าเป็น โรคประจำตัวอยู่เบี้ยแก้จะดูดโรคภัยถอนออกจากตัวเราครับ เบี้ยแก้ของดีไม่มีเสื่อมครับปกติเครื่องรางของขลังโดยทั่วไปเนี่ยมักจะมีข้อห้ามบางอย่างกำหนดเอาไว้หากผู้ใดไม่ทำตามนะครับจะทำให้ความศักดิ์สิทธิ์นั้นเนี่ย เสื่อมลงไปเบี้ยแก้เนี่ยไม่มีข้อห้ามใดๆครับ เบี้ยแก้เปรียบเสมือนทองคำที่อยู่ไหนก็เป็นทองคำอยู่อย่างนั้นครับไม่ว่าจะอยู่ใต้ถุนใต้สะพานใต้ราวตากผ้า ก็ไม่เปลี่ยนแปลงครับยังคงความศักดิ์สิทธิ์ไว้อยู่เบี้ยแก้เนี่ยเมื่อเขย่าจะได้ยินเสียงขลุกๆนะครับในนั้นอันเป็นเสียงปลอดที่เขาเรียกว่ากอกเข้าไปในตัวเบี้ยกิ้งไปกิ้งมาเนื่องจากสามารถหดขยายตัวตามอุณหภูมิได้หากเขย่าเบี้ยแก้ตอนอากาศร้อนจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับเพราะประหลอดเนี่ยจะขยายตัวแต่ถ้าอากาศเย็นเนี่ยจะมีพื้นที่ว่างในตัวเบี้ยมากกว่าเสียงจะดังแล้วก็ฟังชัดมากๆสรุปได้อย่างนี้ครับว่าเบี้ยแก้เนี่ย มีเขาเรียกว่าพุทธคุณเนี่ยครอบจักรวาลเลยครับคือดีทางป้องกัน คงกระพันกันสารพัดเป็นเสน่ห์เมตตาโชคลาภอีกต่างหากก็ว่าได้ควรจะได้หลายคนนะครับถ้ามีโอกาสได้พบเห็นเบี้ยนะครับแล้วรู้ที่ไปที่มามีการปลุกเสกครบถ้วนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนำมาพกติดตัวได้ เป็นมงคลกับตัวเราและก็ป้องกันสิ่งไม่ดีด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมนำเสนอวันนี้ก็เบี้ยแก้ของหลวงปู่บัวหลวงปู่คำบุหลวงปู่ศิลป์ปลุกเสกก็ถือว่าทำตามขั้นตอนเนี่ยครบทุกอย่างครับแล้วก็ ถือว่าราคายังไม่สูงมากนะครับการที่ไปดูในเว็บพระต่างๆก็ราคาอยู่ที่หลักร้อยต้นๆครับถ้ามีโอกาสที่บ้านมีก็บูชาติดตัวได้นะครับแต่ให้เราทราบที่ไปที่มาของเบี้ยก่อนว่าทำครบถูกต้องตามที่ มีการแชร์ข้อมูลไว้หรือเปล่าก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เป็นเจ้าของรูปด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆข้อมูลที่มีการแชร์เอาไว้ผมก็ขออนุญาตนำข้อมูลมาบอกต่อครับเพื่อที่จะได้เผยแผ่บารมีของ พระเกจิอาจารย์ผู้จัดสร้างด้วยนะครับเบี้ยแก้เนี่ยของพระเกจิอาจารย์ที่นิยมกันมากก็ได้แก่สายของวัดกลางบางแก้วครับของหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่ม ท่านอาจารย์ใบหลวงปู่เจือครับสายวัดในโรงก็จะมีของอาจารย์ทัศน์วัดคฤหบดีนะครับสายทางอ่างทองก็จะมีของหลวงพ่อพักวัดโบสถ์และสายลูกศิษย์ของหลวงพ่อพักก็ได้แก่หลวงพ่อ นุ่มครับวัดนางในหลวงพ่อคำวัดโพปั้มนะครับแล้วก็ของวัดท่าช้างครับที่เป็นที่นิยมแล้วก็ เป็นที่ต้องการของผู้ที่ ชื่นชอบเบี้ยแก้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่น่าสนใจครับแล้วก็มีพุทธคุณที่ ครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับพี่ๆเพื่อนๆก็ลองหา มาไว้บูชากันครับเพื่อป้องกันสิ่งไม่ดีครับปัจจุบันถึงแม้ความเจริญยังมีอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งเร้นลับต่างๆ ที่เรามองไม่เห็นนะครับก็อาจจะไปโดนเข้านะครับยังไงก็ป้องกันไว้ก่อนขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ